สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำโดนัทจิ๋วใบเตย สูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ โดนัทของเราอบเสร็จแล้ว ก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟูหอมหวานกำลังดีไม่หวานมากค่ะ กินเข้าไปแล้วรับรองเลยว่าไม่ฝืดคอแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันค่ะ เราก็จะแบ่งส่วนผสมเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะมีไข่ไก่ เกลือป่น นมข้นจืด น้ำตาลทราย จากนั้นใช้ตะกร้อมือตีเพื่อให้น้ำตาลละลายพอประมาณค่ะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมส่วนที่2ลงไป ก็จะมีน้ำมันรำข้าว น้ำใบเตยสูตรเข้มข้นนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมส่วนที่3ลงไปนะคะ ก็จะใส่เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตาบัวแดงลงไปตามด้วยผงฟูนะคะ จากนั้นทำการร่อนแป้งเพื่อให้แป้งของเราเนียนละเอียดขึ้นค่ะ เวลาละลายแป้งเราก็จะใช้ตะกร้อมือตีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับแป้งนะคะ เราก็จะทยอยใส่สักประมาณ 2-3 รอบ เวลาละลายแป้งเราจะได้ละลายได้แบบง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราใส่แป้งลงไปหมดแล้วนะคะ ลักษณะเนื้อแป้งที่ได้ก็จะเป็นเนื้อที่ไม่ข้นจนเกินไป ไม่เหลวจนเกินไป เราจะใช้เวลาตีแป้งไม่นานนะคะ ถ้าตีแป้งนานเกินไปก็จะทำให้เนื้อแป้งของเราแน่นได้ค่ะ ถ้าแป้งยังเป็นก้อนอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งที่ได้ไปใส่ในขวดบีบหรือว่าถุงบีบ เวลาหยอดแป้งจะได้หยอดได้แบบง่ายๆ ทำเสร็จแล้วไม่ต้องพักแป้งนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมอบโดนัทกันนะคะ เสียบปลั๊กวอร์มเตาให้ร้อนเป็นเวลา 5 นาที พอเตาของเราร้อนได้ที่แล้วเราก็จะนำน้ำมันรำข้าวมาทาที่เตาทาบางๆนะคะ ให้เพื่อนๆทาทั้งฝาบนแล้วก็ฝาล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาท็อปปิ้งด้วยลูกเกดดำอบแห้งนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยค่ะ สำหรับลูกเกดอบแห้งนะคะ ให้เพื่อนๆนำไปล้างผ่านน้ำแล้วก็พักไว้ให้แห้งสนิทค่อยนำมาใช้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหยอดแป้งใส่ลงไปค่ะ เวลาหยอดแป้งนะคะ เราก็จะหยอดให้เต็มขอบหลุมพอดีนะคะ ถ้าหยอดเยอะเกินไปก็จะทำให้ขนมของเราฟูล้นพิมพ์ได้ค่ะ หรือว่าถ้าหยอดน้อยเกินไปก็จะทำให้ขนมของเราฟูไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหยอดให้เต็มขอบหลุมพอดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเตาอบต่อเป็นเวลา 2-3 นาที หรือจนกว่าจะได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ สำหรับโดนัทของเราก็อบสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมาโดนัทของเราฟูสวยมากๆเลยค่ะ เตาแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะใช้เวลาอบที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ใช้วิธีสังเกตดูจากสีขนมเอาก็ได้ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมเสียบกลับด้าน ปิดฝาเตาอบต่อเป็นเวลา 1 นาที เพื่อให้สีทั้งสองด้านเสมอกันค่ะ โดนัทของเราก็อบสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมาโดนัทของเราฟูสวยหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็จะเอาสีประมาณนี้นะคะ หลังจากที่โดนัทของเราเย็นสนิทสีก็จะมีการ drop ลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็นำโดนัทออกจากเตานำไปพักไว้ในตะแกรงเพื่อให้โดนัทของเราเย็นสนิท แล้วเราก็จะมาทำส่วนที่เหลือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ โดนัทจิ๋วใบเตยของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำไปแพ็คใส่กล่องใส่ถุงใส่แพ็กเกจต่างๆตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันนะคะ เนื้อขนมก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟูหอมหวานอร่อยกินเข้าไปแล้วไม่ฝืดคอแน่นอนค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ